สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ หากพูดถึงการแข่งขันกีฬากอล์ฟนะครับ ปีหนึ่งจะมีการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เขาเรียกกันว่า Major Championships อยู่ สี่ รายการนะครับ ซึ่งรายการแรกของปีซึ่งเริ่มเล่นไปเมื่อวานนี้ก็คือ The Masters ฉะนั้นวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของกอล์ฟดีกว่า คุณผู้ชมครับ เวลาคุณเป็นนักบอลเนี่ยนะฮะ เท่ที่สุดคือการยิงประตู ส่วนนักกอล์ฟเท่ที่สุดคือคนที่ตีไกล มาวันนี้มีนักกอล์ฟอยู่หนึ่งคนคุณผู้ชมครับ น่าสนใจมากเพราะเขาเริ่มเล่นกอล์ฟโดยที่ไม่มีโค้ช อันนี้แปลกมากนะฮะ และเขาเป็นนักกอล์ฟที่มีวงสวิงที่ทรงพลังตีไกลที่สุดเขาคือใคร ชอทเด็ดคืออะไร เราจัดไป นักกอล์ฟสมัครเล่นทั่วไปหากตีได้ไกลประมาณ สองร้อย หลาหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมตรก็หรูแล้ว แต่บาบ้าวัตสันนักกอล์ฟอเมริกันวัย สามสิบสี่ นี่หวดได้ไกลถึง สองร้อยแปดสิบแปด เมตรครับ ยิ่งวันไหนฟอร์มฮอตบาบ้าสามารถจัดไปหวดไกล สามร้อยห้าสิบ หลาหรือ สามร้อยยี่สิบ เมตรครับ ด้วยฟอร์มเทพแบบนี้ทำให้เขาคือแชมป์ The Masters เมื่อปีที่แล้ว และรับเงินรางวัลสูงถึง สี่สิบสาม ล้านบาทคุณผู้ชมครับ โดยปกตินักกอล์ฟทั้งสมัครเล่นและมืออาชีพเนี่ยต่างต้องมีโค้ชนะฮะ แต่เทพตีไกลคนนี้เริ่มตีกอล์ฟตอน หก ขวบ โดยฝึกตีลูกพลาสติกหลังบ้านด้วยตัวเอง และตลอดชีวิตของเขาไม่เคยไปเรียนกอล์ฟไม่เคยมีโค้ช ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือการใช้ชีวิตครับ เวลาก่อนมีการแข่งขันสำคัญสำคัญบ้าบ้าเตรียมตัวยังไงเหรอฮะ ไปเล่นกีฬาทางน้ำมันๆเสียวๆดีกว่าวู้ ด้วยบุคลิกที่แตกต่างด้วยวงสวิงที่ตีไกลไม่เหมือนใครบ้าบ้าจึงถูกเซ็นสัญญามาเป็นพรีเซนเตอร์ของแว่นตาและเสื้อผ้า โอ๊คลีย์ ซึ่งนี่คือเสื้อคอลเลกชันที่บ้าบ้าจะใส่ลงแข่งสัปดาห์นี้นะครับ คุณผู้ชมหลายคนก็สงสัยว่าทำไมแว่นตายี่ห้อนี้ถึงเป็นแว่นตายอดฮิตของนักกีฬาระดับโลก คำตอบที่นักกีฬาบอกผมก็คือเลนส์ของแว่นเนี่ยแข็งแกร่งขนาดลูกปืนยิงไม่เข้า เลนส์จะสามารถปกป้องตาคุณได้ ผมบอกผมไม่เชื่อฮะจนกว่าจะมีภาพมายืนยัน ทาง โอ๊คลีย์จึงส่งคลิปนี้มาให้ผมดูครับว่าแว่นปกติโดนลูกกระสุนนี่แตกกระจาย แต่แว่นกีฬาของเขายิงจริงไม่เข้าจริงๆฮะ ล่าสุดทาง โอ๊คลีย์บอกกับผมอีกนะฮะว่านอกจากแว่นตาและเสื้อผ้าชอทเด็ดปีนี้ก็คือเราและบ้าบ้าเตรียมปฏิวัติวงการรถกอล์ฟครับ คือรถกอล์ฟธรรมดาเนี่ยลงน้ำไม่ได้นะฮะแล้วก็ขับบนทรายก็ไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือเทคโนโลยีล่าสุดรถกอล์ฟคันแรกในโลกที่จะพาคุณเดินทางบนหญ้าก็ได้ บนน้ำก็ได้ บนทรายก็ได้ ไปได้หมดทุกที่ฮะ คุณผู้ชมครับป้าป้าเนี่ยอาจจะเป็นผู้ชายที่ดูขำๆฮาๆนะฮะเมื่อมีคนถามเขาว่ารู้สึกอย่างไรที่เป็นคนดังป้าป้าก็ตอบว่าผมไม่แคร์เลยนะไอ้เรื่องความดังอะไรเนี่ยสิ่งที่ผมอยากทำที่สุดก็คือให้ลูกของผมเห็นว่าผมเป็นพ่อที่ดีและเป็นสามีที่ดีของครอบครัวแค่นั้นน่ะพอแล้ว คุณผู้ชมครับวันจันทร์หน้า สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ชอทเด็ด กีฬาแชมป์มีทีเด็ดคุณผู้ชมตอนคุณอายุสิบสี่คุณทำอะไร วันจันทร์เด็กอายุสิบสี่คนนี้จะทำให้คุณตกใจและก็ช็อกเขาทำอะไรจันทร์หน้าจัดไปสวัสดีครับ